กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่พี่น้อง เทศบาลตำบลบวกค้างทุกทุกท่านนะเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบวกค้างนิวนะเจ้า โดยในวันนี้เฮามาป้ากันในวันพุธที่ สิบห้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ป้ากับรายการบวกค้างนิวเจ้า โดยเฮาจะมีการกระจายเสียงทุกวันพุธและก็วันศุกร์ตั้งแต่เวลา สี่โมงเกิงเป็นต้นไป โดยก็จะมีเรื่องราวนะเจ้าข่าวสารสาระน่ารู้ ตลอดจนกิจกรรมผลงานและโครงการต่างๆของเทศบาลตำบลบวกค้าง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้าได้รับฟังอย่างทั่วถึงโดยผ่านทางเสียงไร้สายและผ่านช่องทาง Facebook Live ของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า วันนี้เรามาป้ากันในวันพุธที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปากับข้าเจ้านางสาววรภาพิญโยจิต นักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ สำหรับในวันนี้เจ้าก็มีข่าวที่จะมาอู้เอิญประชาสัมพันธ์มากมายด้วยกันเจ้า ข่าวแรกเป็นข่าวเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้า ช่วงนี้ภาคเหนือของเฮายังคงประสบปัญหาในเรื่องของฝนตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าในส่วนของจังหวัดเจียงใหม่ เจียงไฮ้ ละปูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ มีฝน เอ่อ จะมีฝนนะเจ้าเพิ่มร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ซึ่งในกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้าเปิ้นได้มีการพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปตั้งหน้า ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกบางแห่ง โดยจะมีฝนตกมากนะเจ้าบริเวณกรุงเทพมหานคร รวมถึงปริมณฑล และภาคตะวันออก เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะเจ้า ได้มีการพัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือ ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน จึงทำให้ภาคใต้และบริเวณอ่าวไทยเจ้า เกิดฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก และฝนสะสมนะเจ้า อย่างใดก็ขอทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง ควรพกร่มนะเจ้า หรือว่าเสื้อกันฝน เวลาจะออกจากบ้านในระยะนี้ตัวนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังจะเป็นช่วงที่ฝนตกอยู่นะเจ้า ในส่วนพื้นที่ของตำบลบัวกลางของเฮานั้นนะเจ้า แต่เจ้าก็ฝนตกนะเจ้า ซึ่งเจียงใหม่ตอนนี้นะเจ้าชุ่มไปด้วยน้ำฝน อย่างใดก็ขอทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเก่าตัวเองนะเจ้า ข่าวต่อไปนะเจ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะเจ้าของผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตอนนี้นะเจ้าเทศบาลของเฮานั้นได้มีการเปิดให้ผู้สูงอายุนะเจ้าได้รับการยืนยันสิทธิ์เพื่อที่จะขอรับเงินเบี้ยยังชีพประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะเจ้า ซึ่งงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเริ่มตั้งแต่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังจะอายุ หกสิบ ปี ก็เลยจะต้องมีการมายืนยันสิทธิ์เพื่อที่จะได้ขอรับเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเจ้า โดยทั้งนี้เจ้าเราจะมีการเปิดให้ยืนยันสิทธิ์จำนวนสองรอบด้วยกัน รอบแรกจะเป็นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นระบบจะปิดนะเจ้าจะปิดเดือนธันวาคม และจะเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่นะเจ้าที่ยังบ่เคยลงทะเบียนมาก่อน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วนะเจ้า หรือว่าผู้สูงอายุ ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะเจ้า ซึ่งก็เป็นคนที่จะต้องเกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งป้าหลวงบ้านนะเจ้าเปิ้นก็จะได้มีการประกาศรายชื่ออยู่แล้วนะเจ้า ยังได้ไขที่มีรายชื่อตามที่ป้าหลวงบ้านเปิ้นได้ประกาศนะเจ้า ก็ของท่านมาลงทะเบียนที่เทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานะเจ้า ซึ่งในส่วนของเอกสารนะเจ้าสำหรับการยืนยันสิทธินั้น สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมมาก็จะประกอบไปด้วยนะเจ้า บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านตัวแต้ สมุดบัญชีเงินฝากนะเจ้า แล้วก็นำข้อมูลตรงนี้นะเจ้ามาสมัครที่เทศบาลตำบลบวกค้าง คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเจ้า จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ จะต้องเป็นผู้สูงอายุรายใหม่นะเจ้า แล้วก็ผู้สูงอายุ จะต้องบ่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นใดจากภาครัฐ หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้าอย่างใดก็ของท่านไปตรวจเช็คตรวจสอบรายชื่อได้นะเจ้าที่บ้านปหลวงบ้านทุกหมู่บ้านได้เลยนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างนำโดยนางสาวเกษรินมูลังสี นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและก็สมาชิกสภา และพนักงานเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า เราได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางนี้เจ้าเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะเจ้า มหาราชบรมนาถบพิตรนะเจ้า ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยภายในงานเจ้าเปิ้นก็มีกิจกรรม การทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง การถวายเครื่องราชสักการะนะเจ้า รวมไปถึงนะเจ้าในเรื่องของการ อ่าประทวน้อมรำลึกนะเจ้าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะเจ้า ก็มีในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ภาคเอกชนนะเจ้าได้มีการเข้าไปร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนนักเลยนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าช่วงนี้ก็ต้องมีการเตือนภัยนะเจ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้าว่าช่วงนี้มิจฉาชีพนะเจ้ามาในรูปแบบใหม่ ซึ่งสถานทูตเจ้าเปิ้นได้มีการเตือนคนไทยว่าอย่าหลงเชื่อสำหรับใครที่จะจวนไปทำงานที่ประเทศพม่านะเจ้า ซึ่งสถานอ่าสถานเอกอัครสถานทูตนะเจ้าที่อ่ากรุงเมืองกรุงย่างกุ้งประเทศพม่านะเจ้าเปิ้นได้มีการเตือนภัยว่าขอเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ได้รับการจักจวนนะเจ้าให้ไป ทำงานที่ประเทศพม่านะเจ้า โดยเปิ้นอ้างว่าจะไปทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นแอดมินออนไลน์นะเจ้า เป็นเทรดบิตคอยน์เนาะ เพราะฉะนั้นนะเจ้าบ่ดีไปเชื่อเปิ้นเนาะ ถึงแม้ว่าเปิ้นจะบอกว่าไปแล้วรายได้ดียังอิงอั้นนะเจ้า เพราะส่วนใหญ่บัดเดี๋ยวนี้นะเจ้า คนมักจะถูกหลอกให้ไปทำเป็นสแกมเมอร์ หรือว่าไปเป็นคอลเซ็นเตอร์เจ้า โดยที่บ่ฮู้ตัว เพราะฉะนั้นนะเจ้าอย่าหลงเชื่อคำชักชวน และอย่าหลงตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพนะเจ้า ซึ่ง อ่าเพราะว่าการทำงานนั้นนะเจ้าบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเฮาบ่ดีนะเจ้า ก็เลยอยากจะไปทำงานต่างประเทศพ่องนะเจ้า ก่อนที่ท่านจะไปนั้นนะเจ้าของท่านตรวจสอบ แล้วก็ดูข้อมูลให้ดีๆ ต่างที่ดีนะเจ้าควรที่จะไปกับกรมแรงงานเจ้า ไปให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ จะได้บ่ต้องโดนเปิ้นหลอกไปทำงาน หรือว่าไปค้าประเวณีต่างๆนะเจ้า ซึ่งก็หลายคนได้ตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ปรากฏว่าไปทำงานกับเปิ้น โดนเปิ้นทำร้าย บางคนถึงแก่ชีวิตก็มีนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะตัดสินใจเยี่ยงก็ตามเจ้า ฮื้อขั้นเนี่ย ลองหาข้อมูล ลองสอบถามคนที่เคยไปดูนะเจ้า หรือว่าอาจจะโทรไปถามในส่วนของกรมแรงงานก็ได้ว่าโครงการตัวนี้มีแต่ก็ทำงานได้แต่ก็นะเจ้า เพื่อเป็นการป้องกันตัวท่านและก็คนในครอบครัวของท่านนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าช่วงนี้จะเป็นช่วงของเทศกาลวันลอยกระทง ซึ่งในปีนี้เจ้าวันลอยกระทงตกกับวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเปิ้นได้มีการประกาศพื้นที่ ที่บอกว่าห้ามเด็ดขาดสำหรับการปล่อยโคม การจุดพลุในช่วงของประเพณียี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้า ซึ่งทางเจียงใหม่เจ้า โดย สำนักงานของเจียงใหม่เปิ้นได้มีการครอบคลุมนะเจ้า และให้เฝ้าระวังพิเศษ หก อำเภอ สามสิบเก้า ตำบล ซึ่งก็ได้แก่อำเภอเมืองทุกตำบล อำเภอหางดงทุกตำบล อำเภอสารภี พื้นที่ของตำบลขัวมุง ตำบลดอนแก้ว ตำบลสันทราย ตำบลท่าวังตาล และตำบลหนองพึ่ง อำเภอสันทรายเจ้าพื้นที่ตำบลหนองหาน อำเภอแม่ริม พื้นที่ตำบลดอนแก้ว ตำบลเหมืองแก้ว ตำบลริมใต้ ตำบลแม่สา และตำบลริมเหนือ ส่วนอำเภอสันป่าตองนะเจ้า พื้นที่ของตำบลทุ่งต้อม ในส่วนของผู้ใดนะเจ้าที่เปิ้นประกาศออกมาว่าอยู่ในพื้นที่ของหกอำเภอ สามสิบเก้า ตำบลนั้น หากมีการฝ่าฝืน หรือว่ามีการปล่อยโคม มีการจุดพลุ โดยบ่ได้รับอนุญาต หรือว่าปล่อยนอกพื้นที่ที่กำหนดไว้นะเจ้า ท่านจะต้องเดินโดนดำเนินคดี จำคุกบ่เกิน ห้า ปี หรือว่าปรับบ่เกิน สองแสน บาท หรือว่าอาจจะทั้งจำทั้งปรับนะเจ้า หากมีการกระทำเหตุดังกล่าว และทำให้เกิดไฟไหม้นะเจ้า ท่านจะต้องระวังโทษ จำคุกบ่เกิน เจ็ด ปี และมีการปรับบ่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะเจ้า อันนี้ก็คือโทษของการ ปล่อยโคมจุดพลุในพื้นที่ หก อำเภอ สามสิบเก้า สามสิบเก้า ตำบล ติดอู้เอิ้นไป ในส่วนของตำบลบวกค้างและก็พื้นที่สันกำแพงนั้นนะเจ้า เฮาบ่ได้อยู่ในรายชื่อที่เปิ้นแจ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็ยังคงที่จะปล่อยได้อยู่นะเจ้า แต่ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังเหตุไฟไหม้ตัวนะเจ้า จุดโคมทิ้งไว้ปล่อยว่าวไฟนะเจ้า ตกใส่พื้นที่คนอื่น แล้วก็เปิ้นฮู้ว่าถ้าตัวเก่าปล่อยแล้วไปทำให้คนอื่นไฟไหม้นั้น ท่านจะโดนดำเนินคดีตามที่ได้อู้เอิ้นไปตะกี้นะเจ้า ในส่วนของประเพณีลอยกระทงของตำบลบวกค้างนะเจ้าในปีนี้เจ้าท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างท่านนายกเกษรินมูลลังสีนะเจ้าเปิ้นก็ได้มีแนวนโยบายที่จะฟื้น อนุรักษ์และก็สืบสานประเพณี ลอยกระทงยี่เป็งนะเจ้าซึ่งเป็นโครงการสืบสานประเพณีล้านนาคนยองของตำบลบวกค้างนะเจ้าปีนี้นะเจ้าเฮาถือว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะเจ้าหลังจากที่เฮาอาจจะห่างหายมาหลายปีแล้วนะเจ้าโดยเฮาได้มีการกำหนดเบื้องต้นนะเจ้าว่าจะมีการจัดงานในวันที่เจ็ดถึงแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยใช้สถานที่ที่วัดน้ำล้อมตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าโดยเฮาได้มีการวางตุ๊กตานะเจ้าหรือว่าวางกำหนดการไว้คร่าวๆก่อนนะเจ้าโดยจะมีการแข่งขันนะเจ้าในส่วนของ อ่าบอกไฟนะเจ้าน้ำต้นอีเนาะบอกไฟ อ่าเปิ้นฮ้องว่าน้ำที่มันเป็นผุแตกออกมานะเจ้าโดยเปิ้นจะมีเงินรางวัลมอบให้ตยนะเจ้าตามกำหนดการเดิมนั้นเปิ้นจะแข่งในวันที่เจ็ดนะเจ้าตอนเมื่อคืนในส่วนวันที่แปดเจ้าเปิ้นก็จะมีกิจกรรมการประกวดกระทงสวยงามกระทงน้อยนะเจ้ากระทงน้อยกระทงฝีมือเนาะ แล้วก็จะต่อด้วยการประกวดหนูน้อยนพมาศนะเจ้าซึ่งในส่วนของรายละเอียดกติกาหรือว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาประกวดคนที่จะมาทำการแข่งขันนั้นนะเจ้าเดี๋ยวรอความชัดเจนหลังจากที่ประชุมวันพรุ่งนี้นะเจ้าเพราะว่าวันพรุ่งนี้นั้น ท่านนายกนะเจ้าได้เชิญกำนันประหลงบ้านและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาร่วมประชุมนะเจ้าเพื่อที่จะหารือแนวทางเกี่ยวกับการจัดงานลอยกระทงยี่เป็งของคนยองบวกค้างนะเจ้าโดยนะเจ้าเปิ้นก็จะมีในส่วนของรำวงนะเจ้ามีรำวงมีสวนสนุกนะเจ้าของเล่นละอ่อนเนาะแล้วก็มีในส่วนของมหกรรมอาหารนะเจ้าคือบริการ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางไปแอวงานนะเจ้าเพราะฉะนั้นปีนี้เราจะจัดยิ่งใหญ่นะเจ้าเนาะวันที่เจ็ดถึงวันที่แปดพฤศจิกายนส่วนรายละเอียดจะเป็นจะใดเจ้าจะฮับสมัครคนในพื้นที่หรือว่านอกพื้นที่อย่างใดเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะเจ้าได้ความแล้วเดี๋ยวน้องจะมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะเจ้าได้รับฟังแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า ข่าวสุดท้ายในวันนี้เจ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะเจ้าซึ่งเฮาก็พยายามที่จะ อู้ให้คนทุกคนนะเจ้าเนาะได้เข้าใจกันว่าช่วงนี้เปิ้นจะมีการลงทะเบียนคนละครึ่งนะเจ้าโดยเปิ้นใจชื่อว่าคนละครึ่งพลัสนะเจ้าคุณสมบัติของผู้ที่จะลงนั้น ท่านจะต้องเป็นคนไทยนะเจ้าสัญชาติไทย อายุหก อายุสิบหกปีขึ้นไปนะเจ้า มีบัตรประจำตัวประชาชน บ่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเจ้า แล้วก็บ่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ หรือว่าถูกเรียกเงินคืนของโครงการรัฐ ซึ่งได้แก่โครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่ง ถึงระยะที่ห้าที่ผ่านมานะเจ้า สำหรับสิทธิ์ที่ท่านจะได้นะเจ้า คนละ สองพันสี่ร้อย บาทตลอดโครงการเลย สำหรับผู้ที่ยื่นแบบภาษี สองพัน บาทต่อโครงการ สำหรับคนที่ไม่ยื่นแบบภาษีนะเจ้า แล้วเปิ้นจึงเฮาใจวันละสองร้อยบาทต่อคนต่อวันนะเจ้า แล้วก็การใช้สิทธิ์นั้นเปิ้นจะเริ่มให้ใจในช่วงตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะเจ้า โดยทั้งนี้เจ้า อ่า ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่จะทำการตรวจเช็คนะเจ้า หรือว่าลงทะเบียน เปิ้นจะลงทะเบียนในช่วง ประมาณวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปนะเจ้า อย่างใดก็ลองติดตามดูสื่อเนาะ ว่าจะเป็นทีวีรายการวิทยุต่างๆนะเจ้า ลอง ลองไปดูนะเจ้า เพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหลายคนตื่นตัว เพราะว่าเงิน สองพัน บาทเนี่ยสามารถใช้ซื้อของยังชีพได้หลายอย่างเลยนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราฟังคำกำหนึ่งนะเจ้าว่าเปิ้นจะเปิดระบบวันที่ตะใด แล้วก็คนที่เป็นคนเก่านะเจ้าพยายามโหลดแอปนะเจ้าโหลดแอปมาไว้ก่อนเนาะ สำหรับแอปคนละครึ่งหรือว่าแอปเป๋าตังนั้นนะเจ้า เพื่อเปิ้นถึงลงทะเบียน หรือว่าเปิ้นถึงยืนยันสิทธิ์ท่านจะได้ อ่า เปิ้นฮ้องว่าจะได้ ทำทันทีเลยนะเจ้า เจ้านี่ก็คือข่าวสารน่ารู้ต่างๆเจ้าที่ได้นำมาอู้เอิญประชาสัมพันธ์ให้สำหรับทุกๆท่านได้ฟังกันนะเจ้า โดยในวันนี้เจ้า อ่า น้องก็ มีในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์นะเจ้าว่าช่องทางของเฮานั้นนะเจ้าที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับฟังย้อนหลัง บอกว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Live นะเจ้าทางเว็บไซต์นะเจ้าเนาะ รวมไปถึงทางช่องทาง TikTok นะเจ้า ไลน์ โอ เอ ไทยเพจ Facebook สามารถดูได้หมดเลยนะเจ้า เกี่ยวกับกิจกรรมโครงการของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้าหมดเวลาลงละนะเจ้า ข้าเจ้าต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน หากเสียงไปรบกวนนะเจ้า พ่อแม่พี่น้องตังใดก็ขอสุมาอภัยมาณโอกาสนี้ ปิ้งมาป้ากันใหม่นะเจ้าในวันศุกร์ แล้วก็วันพุธนะเจ้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า